Ya, assalamualaikum warahmatullah. Hari ni kito mari kena benih burung pulok dale bilik 19 deh. Dari farm d.l.n นราธิวาส Naro deh. Di Jabak deh. Lepah tu kito mari kena deh. Burung 19 ni, benih bapok benih mano. Lepah tu ibu benih mano deh. Lepah tu buleh anok berapo cuk doh. Anok bek mano tek, kito mari tengok deh. Lepah tu kito nok hubung denge bahaso Thai deh. ครับ สวัสดีครับ เราจะมาต่อกันที่เบอร์ 19 นะครับ ทำความรู้จักสายพันธุ์นกนะครับ ว่าเป็นสายพันธุ์อะไรบ้างนะครับ เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เป็นสายไหน มันจะลุ้นได้มากแค่ไหน หรือว่าสายที่สายดังแค่ไหนนะ เราไปดูกัน โอเค ตามไปนะครับ โอเค ช่อง 19 จะอยู่ตรงนี้นะ ช่อง 19 ตอนนี้ก็คือมีลูกแล้วหนึ่งตัว มีลูกหนึ่งตัว เป็นชุดที่ 2 นะครับ แล้วก็ชุดแรกก็คือเราเอาออกมาแล้ว ใส่กรงแล้ว ก็คือยังอยู่นะ แล้วก็ตัวนี้ก็คือชุดที่ 2 ได้หนึ่งตัว ตอนนี้ก็คือตัวแม่ก็คือโกกไข่ต่อนะ เราได้ลุ้นต่อ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ รุสกีมากมายนะครับ ขอบคุณมาก แล้วก็สายพันธุ์ก็คือเป็นพ่อพันธุ์เป็นสายของ MKH จากบาเจาะนะครับ เป็นสายใหญ่ สายเรนโบว์นะครับ สายเรนโบว์ แล้วก็มาเข้ากับตัวเมียเป็นสาย JBP ผสมแล้วทุเรียน แล้วก็ NND หลายสายเหมือนกันนะครับ เป็นตัวแม่เนี่ยคือเป็นสายดีเลยครับ สายดังเลย สายแพงเลยนะครับ เข้ากับสายแพง มาบวกกับสายแพงไม่รู้มันจะออกกี่บาทนะ โอเค เอา เราได้รู้จักกันแล้วนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากที่ติดตามรับชม แล้วเราก็จะไปต่อกันที่เบอร์ต่อไป ช่องต่อไปนะครับ ใครที่สนใจนะ ใครที่ยังไม่ดูก็รีบมาดู รีบมากดติดตาม แล้วก็มาทำความรู้จักกันนะครับ ชาวชวาวงศ์ ใครที่มือใหม่ก็มาแนะนำกันได้ แล้วก็มาหาความรู้เรียนรู้ที่จะลองเลี้ยง หรือว่าจะทำความเข้าใจเกี่ยวกับนกเขา เพราะว่านกเขาเนี่ยมันจะยากนิดนึง ไม่เหมือนกับนกกรงหัวจุกนะครับ การฟังเสียงนะคือมันจะมีหลายแบบ เดี๋ยวใครจะเรียนรู้ก็ทักเข้ามากันได้นะครับ ผม